สมคอเหลือเกิน
<laughs> ชุ่มคอ <laughs> โอเคได้แล้วกุ้งกะ กุ้งก็ตัวใหญ่ๆพี่น้องกุ้งมั้ง อืม อืม สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับซ่องสาวในพาแซ่บอีกแล้วจ้ามีพาเบาพรมากินยำทะเลร่วมนะจ๊ะพี่น้องมีปูม้าแล้วก็กุ้ง
กุ้ง
แล้วก็มายังค่ะหอยบอกหอยนางรม มาจากพี่น้องมากินนำกันเด้อจากเป็นผักเข้ากับมีผักโหระพายอดกระถินจ้ะมา
ยอดกระถิน
เอาเลย
มาพี่น้อง กินยำมะม่วงมันค่ำๆเลย
เข้าห้องน้ำ <laughs> เบิ้ง
ยำรวมนี่มีมะม่วงนำพี่น้อง
ชดชดน้ำก่อนนะ
เป็นไงเปรี้ยวป่ะ
อืม เปรี้ยว ทั้งเปรี้ยวทั้งแซ่บ
อืม สมคอเหลือเกิน
<laughs> ชุ่มคอ <laughs> อืม เอากุ้งอ่ะ โอเคได้แล้วกุ้งกะ กุ้งก็ตัวใหญ่ๆพี่น้องกุ้งมั้ง อืม อืม
ปูม้า
น่าหอยนางรม จะหาหอยนางรมเด้อ
กุ้งก็ตัวน้อยนะพี่น้อง มันขาให้นะโอ้ย
เหมือนแม่ค้าประหยัด <laughs> ปูม้า
ใส่มือหยุ่มแล้วพี่น้อง
กินเลย อืม อืม
หอยนางรม
จักเสียงยังล่ะพี่น้อง
อืม
อืมหอยนางรมเอาเลยจ้ะ มาพี่น้องหอยนางรมโตอบๆนะบ่ได้ใหญ่พอดีคำ
มันก็กินกับยอดกระถิน เข้ากัน
ผักบัวลำพาบ่เข้า ไม่ใช่แนว
ใช่ละ มันบอก
อืมหอยนางรมบอก อืม
สองตัว
อืม เดี๋ยวกินตอนกุ้งเนาะเดี๋ยวก็กินตอนมะม่วง
อืม
มะม่วงหอยนางรมอ่ะ
อืม
แก้ข้าวไหม เสียงดนตรีก็แห้งจ้ะ <laughs> อืม มะม่วงไปเลย สดอ่ะ อยู่ติดถนนพี่น้อง เสียงรถวุ่นวันวุ่นวันตอนเย็น อืม
บ้านเราติดทางพี่น้อง
เอาครับ หอมไม่กิน
มันแบบว่าโอ้ยถนนคือหยังเนาะว่ะ
ถนน หลับตาก็ได้แล้วเที่ยว
มันบ่เต็มปากเต็มคำพี่น้องกุ้งอะตัวน้อยหมด
อืม แม่ค้าที่เหนียวบ่ กุ้งมันแพงเปล่า ถ้าเอาใหญ่กว่านี้พอดีเลย อมลอมเนาะ เป็นน้ำเนี้ย บ่เข้ากันนะคุณน้อง ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง ถ้าว่าตำมาโอเคนะ
อืม ตัวที่มันเข้า
เข้ากันแล้ว เหยาะกระทิง ไอ้เหยาะกระทิง ปูม้า ให้หอยนางรม เออ พี่น้องบอกว่าอืมกินเสียงดังแต่
เสียงมันไม่
กินแบบได้เหรอพี่น้อง
ไม่มันเสียงแบบน้อย
อืม
เสียงมันทุบ
เรากินปิดกินปกติอยู่แล้วเนี่ย
เสียงมันเจ็บๆอ่ะ
แม่ เหยาะกระทิงเนี่ย
จิ้มปากหนาพุ่นบ่
เพราะว่าหากกินเสียงดัง เรากินปกติเขาเนาะ
กินบ่เคยกินเลยเนาะตัวเอียงเด้อ
กินรัดจะดิ้นตายก็ไม่ได้เนาะ อะไรได้ นะ พูดมาเนี่ย โอ้ยพี่น้อง เที่ยว แต่น้ำตัวประดะ กินหลายละ ยังเหลือแต่มะม่วงนะ ยังกินอยู่ปะ
ตัวดินเขา
นี่ไงคาปูเอ้ยคาปูนี่เอาเลย
มันตัวดินมัน
กินละอายนะ
นายไปยันแล้วอยากแก่
ไม่เอาไม่หมด จดหลาย
ลาไปรุ่น
เอาพี่น้อง ยังแต่เหลือผักโหระพา กับยอดกระถินเนี่ยสองก้าน เอาพี่น้องเอ้ยถ้าได้เห็นมาเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้องกดไลค์ บ่แม่นกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพี่น้อง
แม่นจ้ะพี่น้องเอา
ครับ
กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีสบายดี